เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยนะคะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้ววันนี้นะคะ ก็เอารถสวยๆหลังสปาเสร็จนะคะ มารีวิวอัปเดตให้ดูอีกแล้วนะคะ กับ Toyota Vigo Champ นะคะ ก่อนหน้านี้น้องจ๊ะจ๋าเคย รีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ แต่ตอนนั้นรีวิวตอนเข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพ แต่วันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ก็เลยนำมารีวิวให้ดูซ้ำตามสัญญานะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo Champ ปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็น สองจุดห้า ตัว E P-Runner เกียร์แมนนวลนะคะ ลักษณะเด่นๆพิเศษคันนี้เลยหนึ่งเลยนะคะ ราคาไม่ได้แรงนะคะ ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเจ้าของเดิมติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์มาให้ใหม่ แล้วก็ติดตั้งปุ่ม Engine Start มาให้จาก โชว์รูมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยความเดิมกันนะคะ คันนี้นะคะได้สีเดิมทั้งคันนะคะ เป็นสีขาวมุกอาจจะมีเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆตามที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวไปรอบแรก ใครที่ดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ติดตามอยู่ก็จะเห็นแล้วก็จะทราบนะคะ ว่ารถที่เข้าใหม่นะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็กล้ารีวิวให้ดู แล้วก็หลังสปาเสร็จก็อัปเดตให้ดูแบบนี้นะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ไม่ต้องใช้เงินดาวน์จัดได้เต็มนะคะเอกสารถือมาครบพร้อมบัตรประชาชน สามารถรับรถขับกลับบ้านภายในวันนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตแล้วก็อาชีพของลูกค้านะคะ ราคาแบบนี้นะคะ สภาพสวยๆ เดิมโรงงานแบบนี้ใครเห็นก็ชอบนะคะ ใครได้เป็นเจ้าของไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ไฟหน้านะคะที่ว่าติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์โคมไฟสวยๆ ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก กระจังหน้านะคะของเดิมนะคะ เป็นของเดิมๆโรงงานจริงๆนะคะ ทะเบียนคอละคังมม้าสามห้าสี่เจ็ดนะคะ บอกเลยว่าได้ไปพร้อมกับตัวรถและที่สำคัญถ้าใครเห็นแล้วอยากได้นะคะ พร้อมตัดสินใจก็สามารถจองล็อกรถแล้วเข้ามาจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าคอย support และบริการลูกค้าทุกๆอาชีพ แล้วก็ทั่วประเทศนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดเห็นแล้วชื่นชอบอยากได้รถคันที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลยนะคะ บางทีถ้า add ไลน์เข้ามาไลน์ไม่แจ้งเตือนจ๊ะจ๋าอาจจะตอบช้า หรือว่าถ้าอยากรวดเร็วทันใจรู้เรื่องเลย ก็โทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก รอรับสายมาไวไปไวนะคะ รถที่นี่คัดเกรดคัดคุณภาพนะคะ และที่สำคัญนะคะแม็กอัลลอยตัวนี้นะคะ เป็นแม็ก standard จากโรงงานเลยนะคะ ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบ เท่าไหร่เอ่ย <laughs> นะคะเอาแป๊บหนึ่ง คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางได้ใช้อีกยาวๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ดูดอกยางนะคะ ใช้ได้อีก สอง ปีนะคะอันนี้ไม่ได้โกหกนะ แล้วก็ สภาพช่วงล่างนะคะที่เห็นก็คือจะเป็นของเดิมของแท้ standard โรงงานทั้งหมด มีเจ้าของเดิมนะคะเขาก็ใช้ดูแลรักษาดีนะคะลูกค้ามีเข้ามาเห็นบอกว่าเห็นคันนี้ชอบนะคะชื่นชอบมากนะคะแต่ว่าคนทางบ้านอาจจะยังไม่อนุมัตินะคะหรือว่าอาจจะปัญหาหลายๆอย่างนะคะแต่ถ้าใครพร้อมคันคันคันนี้นะคะได้เป็นเจ้าของแน่นอน Hilux วี เอ็น Turbo นะคะสติกเกอร์ยังใหม่ๆกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้กรอบโครเมียมส่วนในตัวฟิล์มนะคะหน้าสี่สิบข้างแปดสิบเลยนี่เลยนะคะฟิล์มใครชอบความมืดใครชอบความเป็นส่วนตัวไม่อยากให้เห็นคนภายในนะคะคันนี้ก็ยิ่งตอบโจทย์ขึ้นไปใหญ่เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่เปิดโครเมียมยังสภาพใหม่ๆทั้งสี่ประตูนะคะสีเดิมทั้งคันบันไดทางขึ้นของเดิมนะคะน็อตไม่ขยับน็อตไม่ซูนเลยนะคะน็อตแบบว่าไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันนะคะของแท้ของเดิมโรงงานนะคะสภาพสวยๆเด็ดๆแบบนี้นะคะสังเกตดูนะคะที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะนี่เลยนะคะขอบข้างนะคะยังชิดๆอยู่เลยนะคะของสวยเดิมๆแบบนี้ นะคะใครสนใจใครอยากได้เป็นเจ้าของใครมองหาถูกถูกสเปคถูกชะตาคันนี้นะคะสวยๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นรถแท้เดิมโรงงาน นะคะสภาพสวยโอ้ลืมบอกไปว่าคันนี้ติดตั้งกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะคะมีกล้องถอยให้แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะส่วนด้านท้ายนะคะก็ดวงไฟตาที่สามใช้งานได้ปกติที่เปิดโครเมียมสมบูรณ์แบบนะคะ ป้ายราคายังอยู่ท้ายกระบะอยู่เลยนะคะเพราะว่าเพิ่งสปาเสร็จนะคะสภาพ liner นะคะก็ยังคงความเดิมนะคะเด็ดๆสวยๆไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอนนะคะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะน็อตฝาท้ายกระโปรงไม่มีรอยแกะนะคะไม่มีรอยขยับเลย นะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะใครอยากได้คันนี้ใครสนใจใครต้องการโทรกริ้งกลางเข้ามานะคะหรือวันนี้ที่เห็นคลิปแล้วสะดวกว่างอยากจะเข้ามาดูรถนะคะโทรหาน้องจ๊ะจ๋าว่ารถคันนี้ยังอยู่หรือไม่หรือว่าเปิดทำการหรือเปล่านะคะก็โทรเข้ามาปรึกษาถามข้อมูลรายละเอียดคร่าวๆก่อนได้นะคะพร้อมตัดสินใจถือเอกสารมาเลยนะคะเดี๋ยวพร้อมจัดไฟแนนซ์ให้นะคะมาวันเดียวจบนะคะไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบนะคะต่างคนต่างมีหน้าที่ในการงานนะคะถ้าเห็นรถจะซื้อรถนะคะมาวันเดียวจบนะคะต้องที่เพชรยนต์น้องจ๊ะจ๋า support ลูกค้าให้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะเห็นไหมเอ่ย ตัวคัสซีนะคะไม่มีรอยขูดไม่มีรอยปั๊มใหม่นะคะอันนี้เป็นของแท้โรงงาน standard เนาะ ล้อแม็กอัลลอยทั้งสี่ล้อเนี่ยก็คือไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขูดเลยเนี่ยค่ะสภาพรถสวยๆงามๆนะคะคัดเกรดของดีๆราคาดีๆนะคะผ่อนถูกๆอ่ะก็เข้ามาดูกันเลยอ่ะนี่นะคะ ตอนรอบแรกที่น้องจ๋ารีวิวนะคะ ตัวเบาะจะเป็นสีชมพูที่เขาหุ้มมาจากเจ้าของเดิม แต่ทีนี้เราหุ้มให้ใหม่ เป็นสี standard โรงงานเลย โอ้โห ได้คุ้มกว่านี้ก็ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะทำให้ขนาดนี้นะคะ พร้อมใช้งาน แบบว่าลูกค้าได้ไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียเวลาให้เสียตังค์นะคะ เอาไปแล้วเอาไปใช้เลยนะคะ แล้วแผงประตูนะคะ เดี๋ยวรอขัดให้อีกหนึ่งรอบ ถ้ามันมีรอยสกปรกเลอะหน่อยนึงไม่เป็นไรนะคะ ก็ธรรมดาตามอายุการใช้งานนะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อก ปุ่มล็อกกระจกอัตโนมัติต่างๆ ใช้งานได้ปกติ รวมไปถึงที่ปรับไฟฟ้ากระจกนะคะ ตรงนี้พวงมาลัยนะคะ สภาพเดิมนะคะ ของเดิมทั้งหมดเลย นี่นะคะ ที่ได้คุ้มก็เลยกก็คือตัวเบาะนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวรอบแรกจะเป็นเบาะสีชมพูดำนะคะ แต่วันนี้ เราหุ้มให้ใหม่หมดแล้วนะคะ เราหุ้มให้ใหม่พร้อมสวยๆเดิมๆ ราคาดีๆ ราคาเด็ดๆ ใครจะซื้อสดก็คุ้มนะคะ สภาพรถสวยขนาดนี้ ใครจะจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มเพราะว่าผ่อนถูกนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ ได้จอ Android นะคะ พร้อมแอร์อนาล็อก คอนโซลเกียร์ยังใหม่ๆ สวยๆ อยู่เลยนะคะ สีเดิมนะคะ ได้เบาะใหม่ เบาะสวยๆนะคะ เบาะหนังแบบนี้ นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เห็นไหมหุ้มให้ใหม่แล้วดูสวยงามมากเลยนะคะ รวมไปถึงแผงประตูจะเป็นสีครีมนะคะตัดกับสีเทานะคะ ตัวเบาะหุ้มใหม่มันก็เลยดูสวยนะคะ ลูกค้าได้ไปก็ไปใช้งานยาวๆได้อีกเลยนะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวด ถ้าผ่อน แปดสิบสี่ งวดผ่อนเท่าไหร่ เจ็ด ปี ตกปีตกผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ถ้า แปดสิบสี่ งวดนะ อันนี้คือที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูก็คือโจทย์ลูกค้าฟรีดาวน์ แต่ถ้าใครอยากดาวน์นะคะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกและตามงบลูกค้าได้เลย ไม่จำกัดงบดาวน์ ถ้าจะฟรีดาวน์ก็ฟรีให้ได้ ถ้าจะดาวน์ก็ตามใจลูกค้าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์นะคะ พร้อมเลขไมล์กัน มาชมสภาพเครื่องยนต์นะคะ สภาพเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ไมล์วิ่ง สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์แท้ไม่กอไมล์แน่นอนนะคะ เฉลี่ยวิ่งปีละ สองหมื่น โลนะคะ วิ่งปกติเนาะ รถปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ ปีละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลประมาณนี้นะคะ คานหน้าเดิมนะคะ คานยึดหม้อน้ำยังของเดิมนะคะ สีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คานหน้าไม่มีการดึง ไม่มีการแกะมาถอดมาดึงมาโป๊สีไม่มีแน่นอนนะคะ น็อตก้ามซ้ายก้ามขวาของเดิมนะคะ ใครสนใจนะคะ เห็นรถคันนี้แล้ว โอ้โห อยากได้มากเลย เพราะว่าตามหามานานแล้ว แล้วสภาพสวยนะคะ สเปคตรงปกตรงใจนะคะ รวมไปถึงภายนอกภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเดิมของรถก็ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนโทรมาจองไว้ก่อนแล้วเข้ามาจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์เอกสารครบ สาม วันรอรับรถได้เลย เพราะว่ารถเราพร้อมแล้วสปานะคะ อีกหนึ่งรอบปล่อยลูกค้านะคะ ให้ลูกค้ารับกลับบ้านได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ตัวนี้นะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะ ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพคงความเดิมนะคะ ใครที่อยากได้รถ คลาสสิกแบบนี้นะคะ รุ่น Toyota Vigo Champ นะคะ เห็นน้องจ๊ะจ๋ารีวิว แล้วสภาพมันสวย สภาพมันใหม่ สภาพมันเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ บอกว่าอยากได้จังเลยเนี่ยค่ะ ใครอยากได้รถสวยๆ มีการันตีให้ มีความน่าเชื่อถือให้ ไม่โกหกลูกค้า ไม่ย้อมแมวขายเนี่ยค่ะ ต้องที่เพชรยนต์ติดต่อน้องจ๊ะจ๋า ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนนะคะ ช่องน้องจ๊ะจ๋าไว้ด้วยนะคะ ไม่พลาดข่าวสารการรีวิว รถเข้าใหม่นะคะ อัปเดตทุกวันให้ดูแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้ายังไม่เบื่อน้องจ๊ะจ๋าซะก่อนนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ